โซโซคันจิโกฟุน คันจิคืออักษรภาพ ดังนั้นเราจะพาเพื่อนๆมาจินตนาการเป็นภาพไปกับคันจิแต่ละตัวกัน ว่ามันหน้าตาเหมือนอะไรกันบ้าง พร้อมกันหรือยังคะ ไปเริ่มจินตนาการกันเลยค่ะ คันจิตัวที่ สี่สิบเอ็ด หน้าตามันเหมือนกับตัวพื้นดินที่อยู่ข้างบน แล้วมีเสาปักกลับหัวลงมาอย่างนี้นะคะ มันจะกลับด้านกับตัวอุเอะก็คือด้านบน พอมาเป็นคันจิตัวด้านล่างก็แค่กลับด้านกันเฉยๆนะคะ เสียงคุงโยมิคือชิตะ สะ เสียงองโยมิคือคะ เกะ มีทั้งหมดสามขีด วิธีการเขียนคือ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ คำศัพท์มีอยู่ว่าชิตะ ข้างล่าง ใต้ เฮตะ ไม่เก่ง ไม่ถนัด จิกาเทสึ รถไฟใต้ดิน คาเซน ขีดเส้นใต้ คุสึชิตะ ถุงเท้า เกฮิง ชั้นต่ำ ซาม เกชะ การลงจากรถ ถ้าคันจิมีมากกว่าหนึ่งตัว มันมักจะเป็นเสียงองโยมินะคะ อย่างนี้ ถ้าเกิดว่ามันมีคันจิแค่ตัวเดียวมาโดดๆเลย มันมักจะเป็นคุงโยมิ สามารถนำมาอ้างอิงได้ในกรณีที่ไม่รู้ คันจิตัวที่ สี่สิบสอง หน้าตามันเหมือนกับคันจิตัวยูที่เป็นตอนเย็นจำได้ไหมคะตัวนี้ เป็นรูปคนกำลังเอนตัวลงมาพิงกับผนังที่มีลูกบิดอยู่แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดคนเอนตัวพิงผนังอยู่ข้างนอกแบบนี้ก็จะเป็นภายนอก เสียงคุงโยมิของเขาคือโซโตะหรือฮาสึ ถ้ามีฮิรากานะต่อท้ายนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยเขียนอย่างนี้ เสียงองโยมิคือไก่มีทั้งหมด ห้า ขีด วิธีการเขียนคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า อย่างนี้นะคะ คำศัพท์มีอยู่ว่า โซโตะ ภายนอก ด้านนอก ไกโคคุจิน ชาวต่างชาติ ไกโคคุ ต่างประเทศ ไกโคคัง นักการทูต ไกโคกุโกะ ภาษาต่างประเทศ ฮาซึสึ เอาออก เปิดออก พาด ไกชุสึ การออกไปข้างนอก คันจิตัวที่ สี่สิบสาม หน้าตาเขาเหมือนกับคนที่อกผายไหล่ผึ่งขายาวๆ แขนยาวๆ อย่างนี้นะคะ คุงโยมิ โอคีเสียงของเขาคือโอเฉยๆนะคะ เสียงองโยมิคือได ไท มีทั้งหมดสามขีด วิธีการเขียนคือ หนึ่ง เอาแขนมาก่อนแล้วก็ตัวขาแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม คำศัพท์มีอยู่ว่า โอกี้ ใหญ่ ไดกาคุ มหาลัย โอโตนะ ผู้ใหญ่ ไทเซสึ สำคัญ ไดกากุเซ นักศึกษา ไดกากุอิน บัณฑิตวิทยาลัยหรือว่าปริญญาโทนะคะ ไดจินิสุรุ ให้ความสำคัญ คันจิตัวที่ สี่สิบสี่ หน้าตาก็เหมือนคนแกนๆเล็กๆอย่างนี้นะคะ มีแขนมีขาเข้ามานิดนึง เสียงคุงโยมิของเขาคือชี โค องโยมิคือโช มีทั้งหมดสามขีด วิธีการเขียนคือ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ คำศัพท์มีอยู่ว่า ชีไส้ เล็กนิดหน่อย โชกักโค โรงเรียนประถม โชนิกะ แผนกกุมารเวชศาสตร์ โชกักุเซ นักเรียนชั้นประถม โคโทริ นกตัวเล็กๆ โชเซสึ นวนิยาย โคกิเตะ เช็คธนาคารนะคะ ตัวที่ สี่สิบห้า หน้าตามันเหมือนกับคนที่กำลังเตรียมตัวจะปาไม้ออกไปให้หมาวิ่งตามนะคะ เสียงคุงโยมิของเขาคือ อินุ องโยมิคือเข่ง มีทั้งหมด สี่ขีด วิธีการเขียนคือ หนึ่ง สอง สาม หมาอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ สี่ คำศัพท์มีอยู่ว่า อินุ หมา บังเค็ง สุนัขเฝ้าบ้าน เราทำคลิปมาให้สั้นเพื่อให้ทุกคนได้ทำซ้ำกันบ่อยๆ การทำซ้ำทำให้เกิดความเคยชิน ความเคยชินจะทำให้เราจำ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจำมันเลย เพราะฉะนั้นพยายามทำซ้ำกันบ่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย